สวัสดีชาวกันย์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม คุณได้ สิบ ถ้วยกลับหัวเขาได้ สิบ ดาบนะคะวันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะทั้งคุณแล้วก็แฟนนะคะอาจจะมีปัญหาเข้ามานะคะ เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัว การงานการเงินนะคะ ปัญหาสุขภาพอะไรต่างๆเอ่อในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะมีปัญหาบางอย่างที่คุณสองคนยังตกลงกันไม่ได้นะคะอาจจะเป็นปัญหาที่เราควบคุมได้แล้วก็ควบคุมไม่ได้ค่ะ เกิดจากสาเหตุภายนอก ยังไงก็จะต้องใจเย็นๆนะคะ ให้แก่กัน มีพลังงาน Love Yourself First ด้วย ตรงนี้ชัดเจนนะคะ ว่าถ้าเกิดยังหงุดหงิดใจอยู่ยังโกรธกันอยู่เนี่ย ให้อยู่ใครอยู่มันนะคะหลีกเลี่ยงการปะทะกันจะดีที่สุด The situation will improve ก็หมายถึงเอ่อเดี๋ยวสถานการณ์จะดีขึ้นแน่นอนค่ะ จะไม่ถึงขั้นเลิกรานะคะเดี๋ยวก็จะได้คืนดีกันปรับความเข้าใจกัน คนโสดสนิทวันนี้ยังไม่แนะนำให้สละโสดนะคะ พลังงานตัวคุณก็ไม่ดี พลังงานคนที่จะเข้ามาก็ไม่ดีเช่นเดียวกันนะคะ รอไปก่อนนะ